สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแกะกล่องของใหม่กับ Smart GPS Bike Computer ตัวล่าสุดของ Garmin เลยนะครับ ก็คือรุ่น Edge1040 Solar นะครับ ตัวนี้เรียกว่าตัวท็อปสุดกระดานของ Garmin เลยทีเดียวนะครับผม นี่มาแล้วครับอยู่ในมือนี่เลยนะครับผม ตัวนี้เพิ่งออกมา ไม่นานนี่เองนะครับ เมื่อเดือนมิถุนายนนี่เองนะครับผม ตัวนี้ นะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ขายในประเทศไทยโดย GarminThailand นะครับผมมาดูกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างในกล่อง ปั๊บ โอเคครับผม ตัวนี้ไม่ใช่ bundle set นะครับ ก็จะมีเครื่องเปล่าๆอยู่อย่างเดียวนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับผม แล้วก็ มีอุปกรณ์ ทั่วๆไปอย่างปกติที่เราซื้อไปก็จะมีมานะครับพวกตัวมอนต่างๆนะครับผม แล้วก็ตัว สายรัดนะฮะ เวลาเราใช้งานแล้วเราต้องการให้มันแน่ใจว่ามันหล่นแล้วเกิดกระเด็นกระดอนเครื่องมันหลุดแล้วมันจะไม่หล่นตกไปเสียหายก็มีสายรัดคล้องสายคล้องให้ ตัวนี้รุ่นนี้เดี๋ยวนี้มามีเคสมาให้ด้วยนะครับผมไม่ต้องไปหาซื้อเคสข้างนอก เดี๋ยวเราจะแบบ เครื่องออกใหม่มาแต่เคสยังไม่ออกตรงนี้มีเคสแถมมาให้ด้วยเลยทีเดียวจากเมื่อก่อนที่ Garmin ขายราคาก็หลายตังค์อยู่นะครับ ตอนนี้แถมมาให้ด้วยเลยนะฮะ แล้วก็สายชาร์จนะครับผมสายชาร์จเป็น USB-C นะครับผม แล้วก็ ตัวจับไมค์นะครับผมตัวจับไมค์ตัวนี้จะเป็นแบบที่ สามารถต่อแบตเสริมเพิ่มข้างล่างได้นะฮะก็เป็นแบบที่มันจะลงนะครับผม แล้วก็ ตัวจับอีกอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สามารถปรับ ขึ้นปรับลงได้อีกนะฮะ โอเค แล้วก็คู่มือการใช้งาน ทั่วไปนะฮะเริ่มต้นใช้งานอะไรยังไงนะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับว่าตัว Garmin Edge 1040 Solar เนี่ยมันมี รายละเอียดอย่างไรบ้างครับผมในส่วนของตัวเครื่อง Garmin 1040 ตัว Solar นี้นะครับผม ด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะครับ ก็จะ ใช้พลังงานอย่างที่เราหลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วได้ยินกันอยู่แล้วว่าคือมันใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ได้นะฮะ ก็คือโดยในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยนะครับผมจะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่หลักๆนะครับ ตัวนี้มีอยู่ข้างบนกับข้างล่างตรงนี้นะฮะตัวนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แผงโซลาร์เซลล์2ตัวนี้ จะรับชาร์จพลังงานได้แบบ 100% นะฮะส่วนแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่ในด้านหลังของจอตรงนี้ก็จะมีความสามารถในการชาร์จไฟอยู่ที่ 15% นะครับผม ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเปิดเครื่องเลย แล้วก็เดี๋ยวเราดูรอบๆนะครับ รูปทรงก็จะกระทัดรัดนะฮะบางลงกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ นี่เลยครับผมตรงนี้ที่ ต้องชมว่า Garmin ในที่สุดก็ปรับปรุงตรงส่วนนี้ออกมา ให้มันได้ตรงใจลูกค้าจริงๆ ตามความต้องการลูกค้าจริงๆนะครับ คือ ตัวจับม้อนจับข้างหลังตัวนี้ใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมละนะฮะจากเดิมที่เป็นพลาสติก แล้วตัว Garmin ตัวซีรีส์พันเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่และมีน้ำหนักนะฮะก็ ส่วนมากพอใช้ไปหนักๆ ไปเจออุบัติเหตุเจออะไรมากระเด็นกระดอนล้มหักเขี้ยวหักตรงนี้กันทุกที ตัวนี้รายละเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมเลยนะครับผมสวยงามแล้วก็ แข็งแรงขึ้นมาเดิมมากๆนะครับผม ตรงนี้แล้วก็ปุ่มเหมือนเดิมครับผมปุ่มนี้เป็นปุ่ม lap กด lap กด start stop นะฮะแล้วก็ปุ่ม power สำหรับเปิดเครื่อง นะฮะ แล้วก็ ข้างในนี้ สำหรับก็เป็นพอร์ตสำหรับชาร์จไฟ นะฮะ แล้วก็เป็น USB-C ละนะฮะพอเป็นสาย USB-C ก็คือเราไม่ต้องกลัวเราจะชาร์จผิดข้างละเราก็ชาร์จข้างไหนก็ได้นะครับผม ก็คุณสมบัตินะครับกันน้ำกันฝุ่น IPX7 นะฮะเหมือนเดิมนะครับผมก็ใช้งาน outdoor ได้เต็มที่ สังเกตดูงานประกอบนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีมากๆ เนียบมากๆพรีเมียมสมกับเป็น เรียกว่าตัวท็อปสุดของ Garmin เลยนะฮะในซีรีส์ Edge นี่นะฮะ ไม่มีแน่นอนครับไม่มีปุ่มขันน็อตไม่สามารถแกะเครื่องเปิดเครื่องได้นะฮะ คือเครื่องเขาซีลมาเลย ระบบตัวเครื่องเขาซีลมาเลยนะฮะใส่กาวซีลผนึกมาเลย ตัวนี้เป็นขั้วต่อนะสำหรับอุปกรณ์เสริมนะฮะหรือว่าจากไฟข้างนอกก็ได้แบตเตอรี่หรืออะไรงี้ของเขาที่เอาไปเชื่อมต่อได้นะครับผม โอเค หลังจากเปิดจอแล้วนะครับ interface ตัวนี้เป็น interface ตัวใหม่ด้วยเนี่ยนะครับ เปิดมามีบอกด้วยว่าให้เอามือเขี่ยแบบไหนนะฮะ การตอบสนองฉับไวมากนะครับ เรียกได้ว่าความรู้สึกเหมือนเล่นโทรศัพท์เลยทีเดียว เหมือนเล่นสมาร์ทโฟนเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้ฟังก์ชันหลาย ๆ อย่าง ถ้าจะใช้ฟังก์ชันกว่าครึ่งเนี่ย จะต้องมีการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือแอปของ Garmin Connect อยู่ก่อนนะฮะ เพื่อที่จะดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้ เพราะว่าตัวเครื่องมันปกติแล้วพอซื้อมาเนี่ยมันจะไม่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ มันจำเป็นจะต้อง มีการลิงก์ตัวมันให้มันรู้จักกับ Wi-Fi ในสถานที่ของเราก่อน หรือให้มันใช้อินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์ของเราก่อนนะฮะ กดดูโอเคนะกดปุ๊บมาปั๊บเลย interface ตัวใหม่เขาทำมาสวยงามมากๆ Activity Profile ก็คือฟังก์ชันพวกนี้ทั่วๆไปเหมือนกับเราใช้ปกตินะฮะ ก็กดเข้าไปเลือกตั้งได้นะฮะกดไว้ตอบสนองค่อนข้างไวมากเลย กดเข้าไปดู Data Stream เป็นยังไง เลื่อนเคลียร์ได้ อารมณ์เหมือนเล่นโทรศัพท์เลยครับตัวนี้นะครับผมตอนนี้ คือแบบการตอบสนองดี feeling ในการกดปุ่ม ดีมากๆนะฮะ ตอนนี้เรามารีวิวเรื่องแกะกล่องดู ทั่วไปก่อน เราจะไม่ได้ลงรายละเอียดว่าในเรื่องของการใช้งานจริงแล้วเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานการทำงานที่มันมีใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันมีในส่วนไหนบ้าง อันนั้นเดี๋ยวเราต้องไปลองใช้งานดูกันก่อนนะครับ แต่อันนี้มาดูความประทับใจแรกในการใช้งานในการแกะตั้งแต่แกะกล่องดูก่อนนะฮะ training อย่างวันนี้วันอะไรเราทำอะไรมามันกลับไปดูมาเป็นตารางรายสัปดาห์เลยดูง่ายเลย แล้วก็อันนี้เป็น notification เป็นแจ้งเตือนจากโทรศัพท์นะฮะ weather condition ถ้าเราต่อกับอินเทอร์เน็ตมันก็จะบอกสภาพอากาศสภาพอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือหน้าจอหลักง่ายๆที่เปิดปุ๊บมาก็จะเจอหน้านี้เป็นหน้า main นะฮะส่วนเราจะตั้งอะไรเราก็ตั้งจากตรงนี้อีกทีนะฮะ interface จะไม่เหมือนเดิมละ เลื่อนลงมาก็ weather segment ตัวนี้ก็ต่อเชื่อมต่อกับ Strava ได้ จอคมชัดสีสันสวยงามนะฮะ อันนี้ก็สแกนหาเซ็นเซอร์เชื่อมต่อโทรศัพท์ไหม นะฮะเหมือนกันเลยนะฮะตัวนี้นะครับอีกอันหนึ่งที่เป็นอะไรที่ใหม่กับของตัว Garmin ที่มันแตกต่างจากรุ่นเก่าคือเรื่องของการรับสัญญาณครับผม ตัวนี้รับสัญญาณเรื่องความแม่นยำเขาเคลมว่าความแม่นยำเขาสูงมากๆนะครับ โดยใช้ระบบเรียกว่า Multi GNSS นะฮะ GNSS แล้วก็ GPS GPS ที่รับจากดาวเทียมนะฮะ GNSS ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เอามาทำให้มันละเอียดมาก บอกการระบุตำแหน่งพิกัดละเอียดมาก ละเอียดมากแค่ไหนนะครับผม ผมอาจจะไม่มีภาพให้ดูแต่ว่าจากข้อมูลที่เขียนมาลองนึกถึงว่าการใช้งานของเราที่เราไปขี่จักรยานในสถานที่ที่แบบว่า เช่น ทางเป็นทางสู่ภูเขาในป่าหรือทางที่เป็นถนนเล็กๆเนี่ยนะฮะที่มันแคบเนี่ยมันสามารถบอก ได้ชัดเจนว่าเราเนี่ยอยู่ในเลนฝั่งซ้ายเลนฝั่งขวานะคือความละเอียดความแม่นยำแบบ 2-3 เมตรอะไรพวกนี้มันบอกความต่างตรงนี้ได้เลย ฉะนั้นเวลาเรา ไปขี่เสร็จเราไป mark segment ใน Strava เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไอ้เส้น route ที่เราเดินเนี่ยมันเกาะไปกับถนนจริงๆ ในขณะที่ GPS ที่มัน ระบบความไวในการรับสัญญาณหรือความแม่นยำมันยังไม่เสถียรเท่าตัวนี้ ระบบตัวนี้เนี่ย เราจะเจอว่าบางทีพอเราไป mark segment ใน Strava นะฮะเส้นมันลากไปแล้วมันอาจจะเลยถนนไปบ้างเลยขอบถนนไปบ้าง นะฮะหรือตกไปข้างล่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่เจออันเนี้ยถ้าเราเปิดด้วยความ แม่นยำของมันสูงสุดตัวเนี้ยนะฮะตัวนี้จะให้ความแม่นยำสูงมากๆ สามารถบอกความแตกต่างละเอียดได้ขนาดนั้นเลยนะฮะอันนี้ที่ Garmin เขาเคลมมาเลยนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็โปรไฟล์อันนี้ก็เป็นโปรไฟล์การใช้งานแล้วแต่เราจัดนั่นนี่ อันนี้ก็ลงไปในรายละเอียดมีเยอะมากนะครับ แต่เอารวมๆก็คือว่าทุกอย่างทุกฟังก์ชันที่ดีที่สุดที่ทันสมัยที่สุดที่ Garmin เขาทำมาเนี่ยก็ลงมาอยู่ในตัวนี้ทั้งหมดเลยนะฮะของ Garmin ทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็เป็นตัวแบบแบตเตอรี่นะฮะ ก็จะบอกว่าตอนนี้ถ้าด้วยไฟขนาดนี้ สามารถใช้งานได้อีก 30 ชั่วโมงนะฮะ หน่วยความจำอ๋อหน่วยความจำตัวนี้นะฮะถ้าเป็นรุ่นโซล่าเนี่ยหน่วยความจำจะมี 64 จิกะไบต์ นะฮะแต่ถ้าเป็นตัว 1040 ที่ไม่ใช่โซล่าจะเหลืออยู่ 32 จิกะไบต์ก็จะน้อยกว่าครึ่งหนึ่งตัวนี้ก็คือ built in มาเลยนะฮะก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อไม่มีช่องให้เปิดแบบต้องใส่แผ่น memory card อะไรไม่ต้องใช้ละมันมีแค่นั้นก็เยอะแยะละมากมายละเหลือใช้เหลือเฟือละสำหรับการใช้งานด้วยตัวของมันนะฮะ ก็ คือ feel ของการใช้งานมันเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมัน เหมือนโทรศัพท์เรามันแบบคล่องมากก็แน่นอนถ้ากับราคาค่าตัวที่มัน ขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยมันต้องมีความเจ๋งของมันอยู่แล้วแน่นอนนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือเรื่องของตัวโซล่าเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมกดตรงนี้ให้ดูแป๊บนี่ฮะ 0% intensity นะบอกว่าแบตเตอรี่ ดับไปละ บอกว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มีเท่าไหร่ เอานี้อยู่ในร่มครับเราไม่ได้ไปตากแดดถ้าไปตากแดดตัวนี้เมื่อกี้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันก็จะขึ้นมานะฮะมันก็จะขึ้นมาก็คือเหมือนมีการชาร์จไฟเกิดกลับเข้ามานะฮะ คือ อย่าไปคิดนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าอย่าไปคิดว่าซื้อตัวนี้มาใช้แล้วมันไม่ต้องชาร์จไฟ ต่อไปนี้ไม่ต้องชาร์จไฟเลยแบบว่าใช้ได้เลยยาวๆมันไม่ใช่งั้นนะฮะมันก็ต้องชาร์จไฟอยู่นะครับถ้าแดดแรงๆแบบบ้านถ้าแดดแรงๆแบบยุโรปกลางวันเนี่ยเขาจะเฉลี่ยว่าถ้าเราเปิดทุกฟังก์ชันการใช้งานตามปกติทั่วไปเนี่ยครับเราใช้1ชั่วโมงเนี่ยมันจะชาร์จไฟกลับมา20นาที เท่ากับว่า เราประหยัดเราใช้งาน1ชั่วโมง60นาทีแต่มันดึงมัน60นาทีเนี่ยเราตากแดดอยู่มัน ก็ชาร์จไฟกลับมาเพื่อใช้ได้20นาทีเท่ากับว่าพลังงานที่มันใช้ไปจริงๆอ่ะก็คือใช้เข้าประมาณการใช้งาน40นาทีเท่านั้นเองอันนี้เข้าใจนะครับไม่งงนะฮะ แต่ทั้งนี้ก็มีข้อมูลว่าถ้าใช้ในประเทศที่แดดแรงๆแบบประเทศไทยเนี่ยนะฮะมันอาจจะทำได้ถึง การชาร์จไฟกลับมันอาจจะทำได้ถึง40นาทีต่อ1ชั่วโมงนั่นหมายความว่าเราใช้งานมัน1ชั่วโมงเนี่ยนะครับมันจะใช้พลังงานจริงๆเท่ากับใช้ปกติโดยที่ไม่มีการใช้โซลาร์เซลล์แค่ 20% เท่านั้นเอง แค่20นาทีเท่านั้นเองเพราะว่ามันได้ชาร์จไฟกลับมาได้ฟรี40นาที ไม่งงนะครับตรงนี้นะครับฉะนั้นแต่อย่าไปคิดว่าแบบว่า ซื้อแล้วไม่ต้องใช้งานเลยแต่ว่ามันจะสะดวกตรงที่ว่าสมมติเราเอามันไว้บนรถเนี่ยเรา จะ เอาไว้บนรถแล้วรู้สึกว่าเราอยากให้มันมีไฟหน่อยเราก็ไม่ต้องหาที่ชาร์จอะไรแล้วก็ เปิดเหมือนว่าเครื่องมันเปิดอยู่แล้วนะครับเราเอาไปวางไว้ตรงที่วางกระจกแล้วเราก็ดูว่าเนี่ยการชาร์จไฟมันมีกี่เปอร์เซ็นต์มันก็จะชาร์จไฟ regenerate ของมันเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเป็นแบบนั้นนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสะดวกคล่องตัวมากหรือว่าคนที่ขี่แบบ all แดกขี่ทั้งวันขี่ทั้งวันขี่ทั้งคืนเนี่ยนะฮะก็จะ happy มากเพราะว่าถ้าจากการคำนวณของมันเนี่ยมันสามารถใช้ได้มากสูงสุดถึงตั้ง100ชั่วโมงเลยนะฮะ100ชั่วโมงเลย แบบ เปิดโหมดที่แบบว่าประหยัดพลังงานอะไรด้วยเงี้ยนะฮะต่อ1ครั้งนะฮะแต่ถ้าเราชาร์จไปด้วยอะไรด้วยอย่างงี้อีกทีมันก็ เรียกว่าชาร์จน้อยฮะไม่จำเป็นต้องไม่ต้องกังวลแล้วว่าแบบใช้ไปแล้วแบบบางทีสมมติเราจะไปขี่ทั้งวันเราใช้ตัวนี้อยู่แล้วเราจะไปขี่ทั้งวันเลยเนี่ยแบตมันเหลือ 50% อาจจะรู้สึกเฮ้ยไม่สบายใจแล้วเกิดไปใช้ไปแล้วแบตมันอ่อนหมดกลางทางดับกลางทางทำไงแต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะยิ่งแดดแรงๆอย่างบ้านเราแล้วก็ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งของมันที่เดี๋ยวต้องใช้งานจริงๆอ่ะคือพอมันมีเซ็นเซอร์ตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยมันก็พูดง่ายๆมันก็เหมือนเรารู้ครับว่าเราตากแดดแรงแค่ไหนอะไรเงี้ย ผลที่มันร่างกายเราอาจจะได้เจออะไรเงี้ยมันก็จะสามารถเอาตรงนี้มาคุยได้ซึ่งหลายๆอย่างมันก็ยังสามารถพัฒนาได้ในเฟิร์มแวร์ของเขานะครับผม ก็ในส่วนของความประทับใจตั้งแต่แกะกล่องมาแล้วก็ในกล่องมีอะไรบ้างอันนี้ผมก็ น่าจะให้ดูได้ครบถ้วนหมดแล้วส่วนเรื่องของการใช้งานจริงๆว่าใช้งานจริงแล้วมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับผมตัวนี้นะเดี๋ยวลองใส่ เคสที่เขาให้มาเลย อันนี้ยางแบบยางของ Garmin ทำเองให้มาเลยนี่คือแบบดีมากๆแน่นอน อ่ะ เกรดแบบว่าเกรด Industrial Grade นะ อ่ะเฮ้ยลบ มือไปโดนปุ่ม นี่ฮะ พอดีเด้เลยครับเพราะว่ามันเป็นของ Garmin เองเนาะ ก็ ถ้าหลายคนอาจจะมองว่ามันใหญ่หน่อยแต่ผมว่าสำหรับผมเองแล้วจอมันใหญ่มันเห็นชัด ใช้งานคล่องก็เหมาะกับเรานะฮะ ตัวนี้นะฮะ โอเคสวยงามนะฮะสวยงาม โอเคครับผมเดี๋ยวพอได้ใช้งานไปแล้วเดี๋ยวคงมีรีวิวให้ดีอัพให้ดูให้ฟังอัปเดตกันอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ